สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับดาบนาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ดาบนาก็สิมีเรื่องพามาเฮ็ดเนาะครับเนาะ ที่ติดค้างกับ เอฟ ซี ไว้ว่าดาบนาสิเฮ็ด ปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ปีที่แล้วนี่ดาบนาก็บ่ได้หมักไว้ครับปุ๋ยหมัก ปีนี้ก็ดาบนาสิเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนที่จะไปใส่ก่อน ก่อนฝนสิมาเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็ฝนตกตกดูครับพี่น้องเป็นผลดีของ กับเกษตรกรเฮาเนาะครับเนาะ คนที่มักปลูกทุเรียน ส่วนก็เป็นผลเสียแน่กับคนที่ที่เขาเต่าติดลูกแล้วเนาะครับเนาะ อาจจะมีผล ผลพ่วงแน่ครับ ต้นสิโลนแน่เนาะครับเพราะถึงลมพัดเนาะ ไอ้หมากกสิโลนต้นกสิโคนแน่สินะครับเนาะ อ่าถึงพายุ เมื่อนี้ดาบนาสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ หมักแบบเร่งด่วนเจ็ดมื้อก็ใส่ได้หรือว่าผู้ใดต้องการที่จะสิบสี่มื้อจังใส่ก็ได้ครับเนาะครับเนาะ มาเบิ่งตามมาเบิ่งเนาะครับว่ามีวัตถุดิบอีหยังแน่เนาะครับเนาะ นี่นี่ครับอ่าตัวแรกนี่ก็คือ ปุ๋ยเอ่อขี้จิ้งหรีดเฮาเนาะครับพี่น้องนี่ครับ ปุ๋ยขี้จิ้งหรีดเฮานี่ใส่แท่น ใส่แท่นห้ำเนาะครับเนาะพี่น้องเขาซื้อห้ำห้ำอ่อนห้ำหยังมันราคามันแพงครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อแล้วครับเด้อ ไปซื้อน้ำมันโรงจิ้งหรีดเขานี่ครับนี่ บางบางบางเทีเขาเจ้าก็ให้มาซื้อๆครับบางเทีเขาก็ซื้อกระสอบละยี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะครับเนาะ อ่าบางเจ้าก็บ่เกินห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง ปุ๋ยขี้จิ้งหรีดแล้วก็ต่อมาก็ มีแกบเนาะครับพี่น้องเนาะ แกบที่ถือน้ำแน่ว่าถือน้ำหนาฝนนี่แห้งดีเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ ต่อมาก็คือ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาเนาะครับเนาะนี่เนาะครับเนาะขี้งัวขี้ควายเฮานี่ เอ่อ ส่วนขี้จิ้งหรีดนี่คือเป็นอาหารของ จุลินทรีย์เด้อครับเด้อ พวกไตรโคเดอร์มาพวกจุลินทรีย์ต่างๆเขาจิมากินเขาจะเป็นอาหารของเขาอย่างดีนะครับเนาะเป็นอาหารของเชื้อราอย่างดีนะครับพี่น้อง ต่อมาก็คือนี่ครับน้ำหมักครับนี่ น้ำหมักลกลกหมูครับ น้ำหมักลกหมูแล้วก็น้ำนักน้ำหมักน้ำหมักกันเจ้าปวกนะครับเนาะพี่น้องเราผมจะพาไปเบิ่งนะครับเด้อ ตาบหน้ากับมักไว้ครับ มักไว้หลายทางอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็คือน้ำหมักเจ้าปวกครับอันนี้มันเป็นแล้วครับพี่น้องนี่ เสื้อเพิ่นเดินดีแล้วครับนี่ นี่ก็คือน้ำหมัก จุลินทรีย์นี่ครับนี่ มันกำลังขึ้นขาวๆอยู่ครับนี่คือน้ำหมักลกหมูครับนี่ จุลินทรีย์เพิ่นกำลังทำงานเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นแล้วครับนี่ หนอนก็มีตัวใหญ่พี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับ เขาสามารถเอาไปฉีดได้เลยนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเนี่ย ไอ้น้ำหมักเจ้าปวกนี่ครับนี่ เขาสามารถเอาไปเอาไปฉีดต้นไม้ได้เลยนะครับเด้อฉีดเป็นฮอร์โมนได้เลยครับนี่ ไปตามหน้าจะพามาเฮ็ดบานครับ วิธีการเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็น เป็นคอกอันดาบหน้าเฮ็ดไว้แต่มักปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงก่อนเลย ครับมาบังทางผีได้ครับเด้อมาบังทางผีได้ครับ วิธีการเด้อพี่น้อง เก็บลงก่อนครับ เดี๋ยวลงก่อน ต่อมากัน นี่สีม่วงเฮาเลยครับบานนี้ วิธีการหมักปุ๋ยหมักเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันก็สิย่อยสลายดอกครับบานนี้ ใส่จุลินทรีย์พี่น้องบาดนี้ ใส่จุลินทรีย์ลงไปเลยครับ จุลินทรีย์ลกหมูครับ ผู้ใดมีไตโคตรมาก็ใส่ลงไปเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดมีไตโคตรโคตรมาฝุ่นก็ใส่ลงไปได้พร้อมแล้วครับ ต่อมาเอากะ ขี่จิ้งหรีดพี่น้อง ขี่จิ้งหรีด ใส่จุลินทรีย์ลงไปอีกพี่น้องบาดนี้ เฮ็ดเป็นสันๆนะครับพี่น้อง มักแบบเร่งด่วนครับ มาแต่แคบเขาใส่อีกแบบครับนี่ ต่อมาก็ขี่งัวเฮาพี่น้องแบบนี้ ใส่ลงไปโลดครับ มากับใส่จุลินทรีย์ต่ออีกพี่น้อง เป็นเป็นสั้นๆเนาะครับเนาะ ใส่จุลินทรีย์อีกครับบานนี้ เอาน้ำตักมาก่อนครับ ใส่พ่ออ่อนมาได้พี่น้องเด้อ คันว่ามันบ่พอน้ำเขาก็ใส่อีกครับ ประมาณนี้ เอาค่ะ ใส่เก็บห้องอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นสันๆเราจะน้อยขึ้นมันทอดพี่พี่น้องบาดนี้ค่อยเอา พยางแล้วครับเนาะพยางโปกไว้บาดนี้ ขันผู้ใดขยันกะ ขันผู้ใหญ่ขยันกะ ก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเขาก็คบไข่มันทั่วกันเนาะครับเนาะ ขันผู้ใดบ่ขยันกะ ก็เฮ็ดแบบแบบหน้าตามหน้าเนี่ยครับเป็นชั้นๆๆไปก่อน เฮ็ดเป็นชั้นๆไปก่อนบัดนี้เวลาเขาสิใส่เขาก็ให้คลุกเข้ากันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเขาจะเอาไปใส่เขาก็คลุกไป คลุกไปใส่ทีละหน่อยครับ เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง เอาแกบใส่ต่ออีกบานครับ ต่อไปท่านแม่นว่า ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เฮามักได้ที่แล้วเนาะครับเป็นเป็นแล้วเนาะครับเนาะ ถ้ามันผู้ใดมีเครื่องอัดเม็ดเอาก็อัดไว้ครับพี่น้อง อัดใส่กระสอบไว้เขาจะไว้ใส่ อ่าถ้ามีไต่คนมาพวก เชื้อราไต่คนมาเชื้อราเขียวเนาะครับเนาะ เฮาก็หว่านก่อนครับพี่น้อง เขาเขาไปกินอันขี้จิ้งหรีดเนาะครับเนาะ เขาสิเขาไปกินห้ำเขาเขาไปกินซากพืชซากสัตว์ เขาสิ อ่าย่อยสลายเราเป็นเป็นสปอร์ไว้แล้วครับเนาะ เวลาเขาเอาไป ใส่ต้นทุเรียนเท่านั้น เขาจะแบบว่าเขาจะมีไต่โคตรมาในตัวนะครับเนาะ อ่าเฮ็ดแบบนี้นะเขาจะอยู่ได้ตลอดนะครับเนาะ สังเกตว่า อ่า เวลาเอาใส่แล้วใต้ต้นเขามันจะขึ้นเป็นเป็นสีเขียวเนาะครับเนาะ ไตโคโนมาเขาทำงานเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ดาบหน้า อาศัยตัวไตโคโนมาครับ จุลินทรีย์เจ้าผวกครับเพราะว่าของดาบหน้ากับมันพอดี วัตถุดิบบ่ได้หาก็เลย รับปากพี่น้องว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนให้เบิ่ง เนาะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮ็ดลักษณะแบบนี้เนาะครับดาบหน้าก็สิเฮ็ดต้นหมดนี่นะครับรอนี่เนาะนี่ ขันอ่าขันที่เฮ็ดให้เบิ่งหมดก็ อ่ากะทิมันกะสิยาวเนาะครับพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้ ให้พี่น้องเบิ่งจังซี่แล้วต่อไปบาดนี้ ท่านท่านพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็คลุกเด้อครับเด้อ คลุกเข้าให้มาทั่วกันจังซี่แล้วครับ คลุกเข้าเข้า คลุกให้มาทั่วกันครับต่อไป คลุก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 ให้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 มันเข้ามันทั่วกัน ให้มันมีความชื้นทั่วๆกันเนาะครับเนาะก็บ่ต้องให้มันเปียกแห้งครับให้มีความกำลังมังๆอยู่ครับล่ะเขาก็เอา พยางมาพี่น้อง ต่อไปเขาก็เอา พยางเนาะครับเนาะ พยาง พอเขาคลุกเข้าทั่วกันแล้วเขาก็เอาพยางปกคลุมไว้พี่น้อง กันน้ำฝนกันนั่นแน่สิเนาะครับเนาะคลุมให้ทั่วเนาะครับเนาะ คลุมมักไว้เอาไม้ทับไว้ให้มันให้มันเอาอยู่ในนี่เนาะให้มันมีความร้อนให้มันมีอุณหภูมิอยู่ในนี่ เจ็ดมือพี่น้อง เจ็ดมือก็เอาไปใส่ได้ เจ็ดมือก็เอาไปใส่ได้เด้อครับเด้อ อ่าดับหน้ากันสิเฮ็ดต่อครับบาดนี้เฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับเนาะ อ่าในวิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมัก อ่า วิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนครับเจ็ดมือสามารถเอาไปใส่ได้ครับ สามารถเอาไปใส่ใกล้ต้นได้ครับเนาะพี่น้อง อ่าเฮ็ดเป็นชั้นๆแบบนี้แล้วล่ะเฮาก็เอาจุลินทรีย์เฮามีไตโนโคนามามีไอ้มีเวเลียมีอีหยังเฮาก็เอามาลงใส่เนาะครับเนาะ อ่า เฮาก็เอาปุ๋ยหมักหมักเจ้า ไอ้เจ้าปัวก็ได้ สังเคราะห์แสงก็ได้เนาะครับเนาะ จุลินทรีย์อย่างที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ เฮาก็มาลงใส่ไว้ครับ จุลินทรีย์เขาจะทำหน้าที่ของเขาเขาจะย่อยสลาย เขาจะขึ้นหิ้วมัดขึ้นหยังเป็นสี ขาวๆอีกเจ็ดมื้อแล้วดาบหน้าสิมารีวิวรีวิวเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าผลการเฮ็ดปุ๋ยหมักเฮามันสิเป็นขนาดใดเนาะครับเนาะอีกเจ็ดมื้อค่อยค่อยมาพบกันอีกทีนึงนะครับเนาะต่อไปก็ดาบหน้าสิเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดไว้ให้เหมือนที่ที่ดาบหน้าเอาวัตถุดิบมาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ จบเอาไว้ซ้ำนี้ครับจบไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะ อ่าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้าแน่อย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ